พระวรสารโดยท่านนักบุญมาระโก เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับอัครสาวก 11 คนว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆ ได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรค เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ ให้ประทับ ณ เบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา ข้อคิดจากพระวรสาร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดเผยว่าพระองค์เป็นใคร ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เริ่มที่จะเปิดเผยพระองค์ ย่อมไม่มีผู้ใดจะรู้จักพระองค์ได้ ประกาศกอิสยาห์ให้ภาพของผู้ที่พระเจ้าสถิต ยำเกรงและรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสมบูรณ์ ไม่มีความเห็นแก่ตัว การทำร้ายและทำลายกัน ดังภาพของสิ่งสร้างจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ดังนั้นผู้ที่ทำให้ภาพลักษณ์แห่งความชอบธรรมและสันตินี้เป็นจริงคือ พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระเจ้าทรงเปิดเผย และการประทับอยู่ของพระบุตรก็เป็นการเปิดเผยพระบิดาเช่นเดียวกัน นับเป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มที่สุดเท่าที่โลกนี้ถือกำเนิดมา ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะมีที่พำนักอย่างรุ่งโรจน์ในอาณาจักรสวรรค์